โอ้โหอันนี้ ครีมาแก๊สสวยงามมากครับ โอ้วันไหนที่กาแฟ สวัสดีชาวโซเชียลหัวกลมชงกาแฟครับเรากลับมากันที่ วังสุราเทพณเมืองปทุม แน่เรากลับมาฐานแล้วเช้านี้นะครับเรามาดริปกาแฟกันอ้าวเป็นกาแฟของดอยสกาดนะครับอันนี้เป็นกาแฟ wet process นะครับก็มาลองดูกันเดี๋ยววันนี้เช้านี้เราจะดริปกัน นะครับ ใส่กาแฟลงไปครับ2ช้อนกับอีก นิดหนึ่ง โอเคก็จะได้อยู่ประมาณสัก 10-15 กรัม นะครับ เรา ต้มน้ำแล้วก็ต้มน้ำใบเอิ๊กอ๊ากเราโอเค ง่ายๆ สวมอุปกรณ์เรา โอเค บดเลยครับ ด้วยบดมือถือเราบดง่ายๆโอเคเดี๋ยวเราสักครู่รอกาแฟแล้วก็รอน้ำเอิ๊กอ๊ากด้วยสักครู่ครับ บดมือถือเรานะครับ ก็บดไปเรื่อยโอ้โห ใส่เม็ดกาแฟลงมา ขนาดตามความต้องการเลยบดง่ายๆ นี่เราก็ต้มน้ำใบเอิ๊กอ๊ากแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับ ใส่เลย โอ้โห สวยงามครับ โอเค น้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ เอาน้ำใส่กา น้ำใส่กาดริปเลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับก็ บูมกาแฟกันครับ กาแฟ บดใหม่นี่มัน ฟูฟ่องได้จริงๆโอเคบูมกาแฟสัก30วิครับสักครู่โอเคผ่านไป30วินะครับ น้ำหนึ่งครับ โอ้โห อันนี้ ครีมมาแก๊สสวยงามมากครับ โอ้ วันไหนดริปกาแฟได้สวยงามนี่ มันก็มีความสุขนะครับ โอเค เดี๋ยวรอน้ำสองครับ โอเค น้ำสองนะครับ สวยงามมากครับเช้านี้ โอเคเดี๋ยวสักครู่รอน้ำสุดท้ายแล้วเราไปทานกาแฟกันครับโอเค น้ำสุดท้ายกันนะครับ สวยงามครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเรารอกาแฟลงหมดแล้วเราก็มาทานกาแฟกันนะครับหัวกลมชงกาแฟครับ เช้านี้ดริปกาแฟกับจากกาแฟ บ้านจักรพรรดิ ดอยสกาดกับน้ำเอิ๊กอ๊าก พรุ่งนี้เจอกันใหม่ เก๊กนะครับวังสุราเทพณเมืองปทุมสวัสดีครับ มุมดริปกาแฟของเราครับ หัวกลมชงกาแฟครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่เก๊กนะครับสวัสดีครับมีน้องคนหนึ่งทักมาบอกว่าหลังจากดริปเสร็จแล้วเนี่ยให้ วิจารณ์ด้วยว่ารสชาติเป็นยังไงอันนี้วิจารณ์ตาม ความรู้สึกผมนะ นี้เป็นของ จักรพรรดิดอยสกาด นะครับเป็น Red Wet Process นะครับให้ดูโลโก้ของ จักรพรรดิอีกรอบหนึ่งโอเค ตอนดริปกลิ่นฟุ้งหอมมากนะครับตัวรสชาติเนี่ย เนื่องจากมันเป็นอ่อนไปเข้มนะครับ ไม่ใช่กลางไปเข้มนะครับรสชาติก็จะไม่มีเปรี้ยวเลยซึ่งเป็นรสที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับ ดูแล้วสว่างดีหอม เป็นกาแฟอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับสำหรับคนที่จะดริปกาแฟกันบดละเอียดสักประมาณเบอร์ประมาณเบอร์2เบอร์3นะครับกำลังดี กินแล้วก็ไปเนี่ยกลิ่นมันฟุ้งอยู่ใน โพรงเลยจมูกเลยโอเคหัวกลมชงกาแฟนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่